สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมหรือผู้ที่สนใจต้องการที่จะแก้ไขหรือซ่อมแซมลู่วิ่งของตัวท่านเองที่บ้านนะครับ ไม่ยากเลยครับผมทำเองง่าย ๆนะครับ โดยวันนี้เรามาแนะนำวิธีการเข้า calibrate หรือวิธีการตั้งค่าหรือซ่อมแซมระบบอัตโนมัติของตัวเครื่องออกกำลังกายยี่ห้อ Healthstream นะครับรุ่น T806 นะครับโอเคมาดูกันเลยนะครับผมเข้าตั้งค่าหรือ calibrate เนี่ยมัน เหมือนกันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมเปิดสวิตช์เข้ามาปุ๊บดูหน้าจอเป็นหน้าจอปกติ 00 เป็นหน้าจอ standby เอาไว้ วิธีการกดก็คือมี stop กับ speed ลบนะครับผมกดแช่ไว้ประมาณ 3 วิ พร้อมกัน 1 2 3 ครับผมมันจะพาเราเข้ามาสู่โหมด auto calibrate หรือว่าตั้งค่าต่างๆนะครับ ด้วยระบบอัตโนมัติ หรือตรวจเช็ค error ต่างๆนะครับว่า มี error อะไรที่ค้างอยู่บ้างนะครับผม เสร็จปุ๊บเรา ลองเลือกดูก็ได้นะครับผมว่าค่าของมันในตัว unit เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย เป็น calibrate ถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าความชันนะครับผม แล้วก็ test ระบบทุกอย่างนะครับผม แล้วก็จะเป็น speed test นะครับผม เสร็จมาก็จะเป็น DC นะครับผม แล้วก็กดหาไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันจะมี Error ค้างอยู่ก็จะเป็น Error 53 ที่เกี่ยวกับความชันนะครับผม ก็ตัวนี้เราจะเคลียร์นะครับเวลาเราจะเคลียร์ก็ กดนี่เลย Start ทีหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็น Error เลข0ละทีนี้มันจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ กด Start ทีหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราลองเลื่อนดูอย่างอื่นสิมีอะไรอีกบ้างนะครับผมพวกนี้ น่าจะเป็นลักษณะของการเต้นของหัวใจนะครับชีพจรโอเคอันนี้สุดท้ายเสร็จทีนี้เราก็กลับ กดบวกกลับเข้าไปเลย เพราะว่า error ตัวนี้เนี่ยมันยังฟ้อง error 53 นะครับ error 53 เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงตัว motor incline นะครับผมว่าตัว motor incline เนี่ยอยู่ในระดับที่ผิดปกติอยู่นะครับผมก็พอเสร็จปุ๊บเข้ามาที่ calibrate เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมเสร็จกด start ได้เลย ระบบเครื่องจะ calibrate ให้เราอัตโนมัตินะครับ มันจะ reset ของมันเองโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ตัวระบบเครื่องจะทำงานให้เราอัตโนมัตินะครับ เราปล่อยจนกว่ามันจะ calibrate เสร็จสรรพเรียบร้อยด้วยตัวมันเองเนาะมันจะขึ้นสูตรเสร็จ มันก็จะลงกลับสูตรปุ๊บเสร็จก็จะ มันจะจัดหาระบบ ตำแหน่ง มันจะจัดหาตำแหน่งที่เหมาะสมของมันนะครับ แล้วก็จะกลับสู่หน้าจอปกตินะครับ ตอนนี้มันขึ้นสูงสุดก่อน ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมก็ให้มันจัดการตัวมันเองก่อนเสร็จสับเรียบร้อย โอเคสูงสุดเสร็จมันก็จะ ลงกลับ จุดที่ต่ำสุดนะครับ กรณีที่เราสามารถตั้งค่า calibrate ตัวนี้ได้อัตโนมัติเนี่ย ตัว อะไหล่ทั้งแผงวงจรทั้งมอเตอร์ incline แล้วก็ ทุกอย่างครับผมต้องปกติหมดนะครับมันถึงจะสามารถแก้ไข ใช้ตัว calibrate ตัวนี้ได้ อัตโนมัตินะครับ ที่เหมาะสมของมันนะครับพอ calibrate เสร็จสับเรียบร้อยนะครับมันก็กลับมาหน้าจอปกติทุกอย่างนะครับผมทีนี้เราก็ลองใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคกดสตาร์ทนะครับ เสร็จปุ๊บเราลองมา test ดูอันนี้ตัวมอเตอร์หมุนนะครับหมุนปกติแล้วนะครับแต่ว่าผมดึงสายพานมอเตอร์ออกนะครับ เรามา test กันเลยนะครับผมตัวความชัน ปึ๊บ เรากด test ให้ถึงจุดสูงสุดเลยก็ได้นะครับว่ามันปกติแล้วหรือยังนะครับผม ในจังหวะที่เราทำการแก้ไขหรือ test ระบบนะครับ กดข้ามไปทีละ step นะครับ โอเคนะครับแล้วก็หลังจากที่เราได้แนะนำวิธีการแก้ไขตัวลู่วิ่ง ยี่ห้อ Healthstream รุ่น T806 กันเรียบร้อยหมดแล้ววิธีการซ่อมแซมอัตโนมัติหรือเรียกง่ายๆว่า วิธี calibrate นะครับ เพื่อที่จะ reset ระบบอัตโนมัตินะครับผมท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกด ถูกใจนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดี